สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากคอนโดไทยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ สิบห้า สุขุมวิท เรสซิเดนซ์ค่ะ อยู่ในซอยสุขุมวิท สิบห้า นะคะ ห้องนี้ค่ะ หนึ่งห้องนอนค่ะ ขนาด ห้าสิบเก้า ตารางเมตรนะคะ จากประตูทางเข้าค่ะ ทางด้านขวามือเลย เป็นส่วนของ ชั้นวางรองเท้านะคะ ที่เก็บรองเท้า แล้วก็นั่งใส่รองเท้าค่ะ กระจกบานใหญ่นะคะ ด้านข้างนี้ค่ะ ตู้เก็บของค่ะ ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ เป็นส่วนของครัวนะคะ จะมีตู้เย็นค่ะ ไมโครเวฟ แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ และมุมนี้เป็นชั้นเก็บของทั้งหมดนะคะ มีเตาไฟฟ้าค่ะ พร้อมที่ดูดเรียบร้อยนะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะ โต๊ะทานอาหารพร้อมเก้าอี้นะคะ กระจกบานใหญ่เช่นกันค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ โซฟาขนาดสามที่นั่งค่ะ พร้อมโต๊ะกลางนะคะ ด้านข้างมีโต๊ะคอมพิวเตอร์อีกตัวค่ะ ฝั่งตรงข้ามกันชั้นวางทีวีค่ะ ชั้นวางของนะคะ เครื่องปรับอากาศของห้องนั่งเล่นจะอยู่ตรงข้ามกับโต๊ะทานอาหารค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของโต๊ะทำงานค่ะ มีลิ้นชักด้านข้างเพิ่มนะคะ ด้านนอกค่ะ ผ้าม่านนะคะ กัน ยู วี ค่ะ หนึ่งชั้นนะคะ บริเวณระเบียงค่ะ จะมีราวตากผ้าให้นะคะ วิวด้านนอกค่ะ ห้องนี้จะได้วิวสระว่ายน้ำของโครงการด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ภายในห้องนอนค่ะ เตียงนอนนะคะ ขนาด หก ฟุตค่ะ โต๊ะข้างหัวเตียงนะคะ ด้านตรงข้ามค่ะ สามารถวางของได้นะคะ เครื่องปรับอากาศค่ะ ผ้าม่านนะคะ เป็นผ้าม่านกัน ยู วี เหมือนกับด้านนอกค่ะ วิวเดียวกันนะคะ บริเวณห้องนอนนะคะ จะมีหน้าต่างหนึ่งบานที่สามารถเปิดออกไปได้ค่ะ ด้านตรงข้ามนะคะ ด้านข้างประตูห้องนอนค่ะ จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สามบานค่ะ ฝั่งนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ กระจกเต็มตัวค่ะ ถัดมาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ด้านบนมี Rain Shower นะคะ เพิ่มให้อีกหนึ่งอัน แยกกับฝักบัวค่ะ ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีพื้นที่แยกค่ะ สำหรับอาบน้ำนะคะ กับอ่างอาบน้ำ ระหว่างนี้ก็จะมีกระจกบานเลื่อนกั้นนะคะ กันน้ำกระเด็นแยกโซนเปียกกับแห้งค่ะ โดยรวมภายในห้องจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอท คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท คอนโดไทย Facebook แอท คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช